ลุ้นสะสมเวลากันต่อนะครับกับโจทย์ในช่วง Super Friends น้องใยไหมรอพวกเราอยู่แล้วครับ
สวัสดีค่ะยายไหมค่ะ วันนี้ยายไหมเลือกชุดมาเองเลยค่ะเพื่อมาออกรายการซูเปอร์จิ๋วไงค่ะ
ยังไงวันนี้แต่งตัวมาแบบไหนเหรอ
คาดผม ชุด กระโปรงรองเท้าอีกเป็นดอกเลยค่ะ วันนี้ยายไหมขอเปลี่ยนเป็นแอมมาค่ะ มีผ้าผืนเดียวนะคะยายไหมจะสอนให้ทุกคนทำเครื่องประดับหลายๆแบบนะคะ พันคอ ตรงนี้ก็เอาสั้นๆตรงนี้ก็เอายาวๆนะคะ จากนั้นก็เอานี้ พันคอไปนะคะ แล้วก็ถ้ามันไม่เท่ากันก็ดึงออกมา ก็ได้แล้วค่ะ แล้วอย่างที่สองทำให้ผ้า สองอันนี้ มา ให้มันเท่ากันนะคะ แล้วก็ สอดเข้าไป แล้วเราก็จะเห็นรูว่างนี่คะ แล้วเราก็เอานี้ สอดเข้าไปแล้วก็ดึง ได้แล้วค่ะ นี่คือผ้าอีกผืนหนึ่งนะคะยายไหมจะมาทำเป็นเครื่องประดับผมค่ะก่อนแรกเลยเราก็แค่ จับด้านบนแบบนี้แล้วเราก็จะหมุน แล้วเราก็จะสอดผมเข้าไปแล้วก็มัดเป็นปม ถ้ากลัวมันจะหลุดก็ทำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ได้แล้วค่ะ
สนับสนุนทุกความสามารถของน้องๆกับตัวต่อเสริมทักษะเลโก้
เย้
Super Friends ท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราเดินอย่างมีบุคลิกภาพครับ เคาะระฆังทันเวลารับห้าวินาทีนะครับพร้อมแล้ว เริ่มจ้า สำเร็จจ้ เก่งมากเก่งมากได้รับอีกห้าวินาที รวมเป็นสิบห้าวินาที เย้ โจทย์สุดท้ายในช่วง Super Art ครับ Super Art ท้ากับทาย เด็กๆต้องทายว่าพี่เต็งหนึ่งจะใช้ถุงซิปล็อกและเชือกนี้มาประดิษฐ์เป็นอะไรครับระหว่าง หนึ่ง เป้กันน้ำหรือ สอง หน้ากากกรองอากาศครับใช้ทำอะไรครับ
เป้กันน้ำค่ะ
เป้กันน้ำเป้กันน้ำทำยังไงครับเป้กันน้ำ
ทีนี้สมมติว่าเจาะตรงนี้ใช่ไหมคะ เชือกอาจจะสั้นกว่านี้แขวน
แขวนได้ด้วย
อ่า
แขวนได้ด้วย
สะพายข้างแล้วก็ให้เราเปิดแค่ตรงนี้
ผูกได้
ไมโซล่าเห็นด้วยไหม
เห็นด้วยค่ะ เห็นด้วยค่ะ
เห็นด้วยหมดเลยกองเชียร์ครับเห็นด้วยไหม พวกเรา ถ่ายว่า
เป้กันน้ำค่ะ
พี่เต็งหนึ่งครับเป้กันน้ำใช่หรือไม่ใช่ครับ
สวัสดีครับน้องๆวันนี้พี่เต็งหนึ่งกลับมาแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมาทำอะไรไปติดตามชมกันซึ่งของวันนี้นะครับพี่มีถุงซิปล็อกแล้วก็เชือกนะครับขั้นแรกนะครับเอาแฟ้มมาตัดตัดแบบนี้นะครับสองชิ้นเราก็เอามาติดที่ตรงปลายของถุงซิปล็อกของเรานะครับ และต่อไปนะครับเราก็ต้องมาเจาะรูทั้งสองด้านของเรานะครับที่เราเพิ่งติดเอาไปนะครับผมเราก็ต้องขึ้นมาเจาะด้านบนด้วยแต่ว่าน้องๆจะต้องเลือกเจาะข้างบนตรงนี้นะฮะเพื่อไม่ให้โดนข้างล่างซิปล็อกตรงนี้นะครับ และต่อจากนั้นนะครับเราก็นำเชือกนะครับผม มาร้อยตามรูด้านบนที่เราได้เจาะเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ ต้องทำการ ร้อยที่รูด้านล่างด้วยนะครับและขั้นตอนต่อไปนะครับก็เป็นขั้นตอนของการตกแต่งนะครับผมซึ่งพี่เต็งหนึ่งนะครับจะใช้เป็นเทปกาวสีสันสดใสแบบนี้นะครับ และนี่ก็คือฝีมือการตกแต่งของพี่เต็งหนึ่งนะครับนี่โอ้โหสวยงามมากๆตอนนี้พี่ขอ เซ็นชื่อกำกับหน่อยดีกว่า ฟ้าบ แบบนี้ นี่ และนี่ก็คือนะครับเป้กันน้ำของพี่เต็งหนึ่งนะครับสำหรับช่วงสงกรานต์ปีนี้นะครับเราก็จะมีเป้กันน้ำดีๆแบบนี้สวยๆน่ารักอย่างนี้ไปอวดเพื่อนๆด้วยนะครับและที่สำคัญสามารถใช้งานได้จริงด้วยนะครับหรือว่าน้องๆคนไหนนะครับที่อาจจะทำไม่ทันนะครับหรือว่าอาจจะดูขั้นตอนไม่ทันเนี่ยสามารถเข้าไปชมได้ย้อนหลังได้นะครับที่ Facebook ของซูเปอร์จิ๋วนะครับพี่เต็งหนึ่งไปแล้วครับบ๊ายบาย
สนับสนุนทุกความคิดสร้างสรรค์กับดินสอสีไม้เฟเบอร์คาสเทล
เป้กันน้ำถูกต้องจ้า ตอนนี้เวลาครับใช้เวลาเพิ่มอีกห้าวินาทีรวมเป็นยี่สิบวินาทีครับแล้วก็เป็นยี่สิบวินาทีที่มีความหมายมากนะครับเพราะว่าเราจะนำไปใช้เล่นเกมในช่วงซูเปอร์โบนัสครับถ้าหากว่าทำได้ซุปมีหนังสือเรียนแล้วก็คอมพิวเตอร์มอบให้กับโรงเรียนของเรามูลค่า สามหมื่น บาทกับโจทย์เกมนี้ครับ
ทำมิสลามไทยสู้
ยี่สิบวินาทีสี่ลูกนะครับทำไม่ได้นะครับสี่เป้าหมายของเราพร้อมแล้วไปจ้า อุ้ย อุ้ยไม่โดนจ้าแรงหน่อยลูกแรงหน่อย เฮ้ย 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 ไม่โดนหนึ่งเป้าแล้วครับ เวลาจะหมดแล้วครับสองเป้าครับแรงหน่อยแรงหน่อยแรงหน่อยลูกแรงหน่อย โอ้โห เป้าแรกเสียเวลามากไปหน่อยนะครับไม่ได้จ้า
ร่วมสร้างสรรค์เยาวชนโดยเทมปราคิสตัวยาพาราเซตามอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา คนอครับโจ๊กบริสเอ็กเซล น้ำดื่มช้าง ตัวต่อเสริมทักษะเลโก้ดินสอสีไม้เฟเบอร์คาสเทล
น้องที่อยากเป็นสมาชิกแฟนเพจซูเปอร์จิ๋วนะครับค้นหาคำว่าซูเปอร์จิ๋วใน Facebook คลิกไลค์หรือว่าถูกใจเท่านี้ก็เป็นสมาชิกของเราแล้วนะครับทุกสัปดาห์พี่ซุปมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกนะครับแล้วก็มีของที่ระลึกจาก Faber-Castell Lego Friends แล้วก็เสื้อยืดจากซูเปอร์จิ๋วมอบให้ทุกสัปดาห์ครับสัปดาห์นี้คนเก่งผู้โชคดีของเราได้แก่ วันนี้เต็มที่แล้วนะครับโอกาสหน้าสู้ใหม่ ลาท่านผู้ชมพร้อมกันนะหนึ่งสองสามสวัสดีครับ